ยินดีต้อนรับสู่ Auto Speed Society วันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกหนึ่งในโครงการโครงสร้างพื้นฐานที่ยิ่งใหญ่และทรงพลังที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รถไฟความเร็วสูงจีนไทยที่มีกำหนดเปิดใช้เต็มรูปแบบในปี สองพันยี่สิบหก โครงการระดับมหึมานี้ไม่ใช่เพียงเส้นทางรถไฟธรรมดา แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงระบบการเดินทาง เศรษฐกิจความเร็ว และการเชื่อมต่อสมัยใหม่ระหว่างประเทศไทย จีนและประเทศอาเซียนอื่นๆ อย่างสิ้นเชิงในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปรู้จักทุกด้าน ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกการออกแบบภายในประสิทธิภาพ และความเร็วระบบความปลอดภัยจุดขายที่โดดเด่นราคา ตลอดจนบทสรุปว่าทำไมรถไฟสายนี้ถึงสำคัญต่ออนาคตของภูมิภาคนี้อย่างยิ่ง เอาละเรามาเริ่มจากภายนอกรถไฟกันก่อน ภายนอกของรถไฟความเร็วสูงจีนไทย เป็นการผสมผสานระหว่างความเร็ว ความล้ำยุคและวิศวกรรมขั้นสูงตัวหัวรถไฟออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ เพื่อลดแรงเสียดทานและเสียงรบกวน พร้อมเพิ่มสมรรถนะความเร็วสูงสุด รูปร่างโดยรวมเรียบลื่นไหลและทันสมัยพื้นผิวเคลือบแบบเงาพิเศษสะท้อนความหรูหราและความพิถีพิถันในการผลิต โทนสีภายนอกมักเป็นสีขาวน้ำเงินและทองซึ่งสื่อถึงความสะอาดเทคโนโลยีและความก้าวหน้านอกจากนี้ยังมีหน้าต่างขนาดใหญ่แบบพาโนรามา ให้ผู้โดยสารมองเห็นทิวทัศน์ภายนอกได้ชัดเจน พร้อมระบบป้องกัน ยู วี ทุกจุดบนตัวรถออกแบบให้ทนต่อทุกสภาพอากาศ รองรับการใช้งานระยะยาวด้วยมาตรฐานระดับโลก เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในตัวรถคุณจะพบกับการออกแบบที่แตกต่างจากรถไฟธรรมดาอย่างสิ้นเชิง ภายในถูกออกแบบให้กว้างสบายใช้วัสดุคุณภาพสูงและเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายแม้เดินทางด้วยความเร็วสูง พื้นที่นั่งกว้างและจัดวางตามหลักสรีระรองรับการเดินทางระยะไกลโดยไม่เมื่อยล้า ในชั้น First Class มีเก้าอี้เอนนอนได้หน้าจอส่วนตัวไฟปรับระดับและปุ่มเรียกพนักงานบริการส่วนที่นั่งมาตรฐานก็ยังมอบความสะดวกสบาย พร้อมโต๊ะพับช่องวางแก้วและที่ชาร์จอุปกรณ์ต่างๆทุกที่นั่งตู้เก็บสัมภาระและพื้นที่วางกระเป๋าขนาดใหญ่จัดสรรไว้อย่างลงตัว ระบบแสงภายในเป็นไฟนุ่มสบายตาปรับตามช่วงเวลาและทางเดินถูกออกแบบให้กว้างพอสำหรับการเคลื่อนไหวสะดวกสบาย พนักงานประจำรถให้บริการอย่างมืออาชีพ ไม่ว่าคุณจะเดินทางเพื่อธุรกิจ ท่องเที่ยวหรือกลับบ้านคุณจะรู้สึกถึงระดับการเดินทางใหม่อย่างแท้จริง ต่อไปเรามาพูดถึง สมรรถนะ ซึ่งเป็นจุดเด่นสูงสุดของโครงการรถไฟสายนี้ รถไฟความเร็วสูงจีนไทยสามารถทำความเร็วได้ถึง สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้เป็นหนึ่งในระบบรถไฟที่เร็วที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จากเดิมที่ต้องใช้เวลาเดินทางหลายชั่วโมงบนถนน ตอนนี้สามารถลดเวลาลงจนเหลือเพียง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้นเป็นการประหยัดเวลาที่เรียกได้ว่าปฏิวัติวงการเดินทาง รถไฟขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง เงียบลื่นไหลและสั่นสะเทือนน้อยมากรางรถไฟถูกก่อสร้างด้วยมาตรฐานวิศวกรรมขั้นสูงเต็มรูปแบบ ระบบเบรกทันสมัยตอบสนองฉับไวหยุดได้อย่างนุ่มนวลโดยไม่สร้างความไม่สบายให้ผู้โดยสาร รถไฟสามารถรองรับเส้นทางยาวโค้งลาดชันและสภาพอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงได้ดี ด้วยระบบตรวจสอบดิจิทัลแบบเรียลไทม์ สมรรถนะเช่นนี้ทำให้รถไฟนี้กลายเป็นคู่แข่งโดยตรงของเที่ยวบินภายในประเทศ ด้านความปลอดภัยรถไฟความเร็วสูงจีนไทยจัดเต็มด้วยเทคโนโลยีระดับสูงสุดของโลก รถไฟมีระบบ เอ ไอ ตรวจสอบสภาพรางสภาพอากาศจุดเบี่ยงทางและความเร็วอย่างต่อเนื่องหากมีความเสี่ยงจะหยุดฉุกเฉินอัตโนมัติ โครงสร้างตู้โดยสารเสริมความแข็งแรง สามารถดูดซับแรงกระแทกจากอุบัติเหตุ วัสดุภายในทนไฟมีระบบสื่อสารตลอดเวลาและตัวรถยังเชื่อมต่อกับสถานีต่างๆ เพื่อตรวจสอบระยะปลอดภัยระหว่างขบวน นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องตรวจจับควัน เซ็นเซอร์ตรวจเสียงผิดปกติ ระบบควบคุมแรงดันอากาศในอุโมงค์ และระบบแจ้งเตือนทันทีเมื่อมีสิ่งผิดปกติ ทำให้รถไฟนี้ไม่ใช่แค่เร็ว แต่ยังปลอดภัยที่สุดในภูมิภาคอีกด้วย ต่อไปคือจุดขายพิเศษที่ทำให้รถไฟนี้โดดเด่นเหนือระบบขนส่งอื่นๆ ข้อแรกมันเป็นเส้นทางที่เร็วที่สุดจากกรุงเทพมหานคร ไปภาคอีสานและต่อไปถึงจีนข้อ สอง มันจะยกระดับประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการเดินทางของภูมิภาค ข้อ สาม รถไฟไฟฟ้าช่วยลดการปล่อยคาร์บอนกว่าการเดินทางด้วยรถยนต์ เครื่องบินหรือรถบัสอย่างมหาศาล ข้อ สี่ ระบบตั๋วอัจฉริยะเช็คอินดิจิทัลและบริการอัตโนมัติต่างๆทำให้ผู้ใช้เดินทางได้สะดวกรวดเร็ว ข้อ ห้า สถานีรถไฟจะถูกยกระดับเป็นโครงสร้างทันสมัยแบบสนามบิน มีร้านค้าห้องพักผู้โดยสารอินเทอร์เน็ตและพื้นที่นั่งพัก ข้อสุดท้ายโครงการนี้เป็นสัญลักษณ์อันชัดเจนของความร่วมมือไทยจีน ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานครั้งประวัติศาสตร์ มาถึงประเด็นสำคัญที่หลายคนอยากรู้ ราคาโดยทั่วไปราคาตั๋วจะขึ้นอยู่กับระยะทางและประเภทที่นั่ง คาดว่าชั้นมาตรฐานจากกรุงเทพมหานครไปโคราชอาจอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท ส่วนเส้นทางกรุงเทพมหานครไปหนองคายอาจอยู่ที่ หกร้อยถึงเก้าร้อย บาท ที่นั่งชั้นพรีเมียมอาจอยู่ราว หนึ่งพันสองร้อยถึงหนึ่งพันแปดร้อย บาท เมื่อเทียบกับการเดินทางด้วยเครื่องบิน ถือว่าถูกกว่าประหยัดเวลาและไม่ต้องเสียเวลาเช็คอินสนามบินหรือการจราจรแออัดไม่มีการ delay แค่ขึ้นรถไฟแล้วออกเดินทางราคาอาจมีแพ็กเกจสำหรับธุรกิจนักท่องเที่ยวและโปรโมชั่นล่วงหน้าในภาพรวมราคานี้ถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ผู้โดยสารได้รับ ทั้งความเร็วความสะดวกสบายและความปลอดภัย และสุดท้ายคือบทสรุปรถไฟความเร็วสูงจีนไทยปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่ระบบขนส่งใหม่แต่มันคือเส้นทางสู่อนาคตมันคือการยกระดับวิธีคิดในการเดินทางของชาติและภูมิภาค ด้วยการออกแบบที่ทันสมัยภายนอก ภายในกว้างขวางหรูหราความเร็วระดับโลกระบบความปลอดภัยสมบูรณ์แบบและคุณค่าทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาค รถไฟสายนี้จะเปลี่ยนวิถีชีวิตของผู้คนอย่างแท้จริง เมืองต่างๆจะใกล้กันขึ้นการท่องเที่ยว เติบโตการค้าขยายตัวเศรษฐกิจมั่นคงขึ้น และผู้คนมีอิสระในการเดินทางมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนคนทำงานครอบครัวหรือชาวต่างชาติทุกคนจะได้ประโยชน์จากมันในอนาคตจะเชื่อมต่อถึงสปป.ลาวจีนและบางทีอาจมากกว่านั้นนี่คือ เส้นทางสายไหมใหม่ ในรูปแบบความเร็วสูงที่จะเชื่อมโลกแห่งอนาคตด้วยพลังของเทคโนโลยี ความเร็วและประสิทธิภาพระดับสูงที่สุดเมื่อปี สองพันยี่สิบหก มาถึงวันเปิดใช้งานรถไฟนี้โลกจะไม่ได้เห็นแค่รถไฟขบวนใหม่ แต่จะได้เห็นการเริ่มต้นบทใหม่ของการเดินทางในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นี่คืออนาคตขององค์การคมนาคม แอร์ละมันกำลังมาเร็วกว่าที่เคยเป็นมา